อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ตอนช่องสามมีการเซ็นสัญญาหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่มีการเซ็นสัญญาครับคือเป็นการยืมตัวซะมากกว่านะครับ เหมือนทางตอนที่จะเปิดกล้องละครเรื่องแคสเสน่หาพี่ไก่เขาได้ไปคุยกับพี่บอยว่าเอออยากจะยืมนักแสดงคนนี้มาเอ่อมาเป็นมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พี่บอยเขาก็ยินดีครับ คือก็เป็นการเปิดประสบการณ์ของผมด้วย ก็เขาอยากให้สนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เจอคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี้เราจะมีโอกาสมา
ได้มาตบกับนางเอกหน้าใหม่ด้วยเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เออเขาน้องเขาตั้งใจทำงานดีครับ ยังเด็กอยู่เลยน่ารักด้วยนะฮะก็ผมก็เห็นพัฒนาการของเขาอย่างดีเขาเขาก็ ก็ดีครับคือไม่ได้ติดอะไรนะฮะ
ส่วนมีวี่แววมีแนวว่าจะมาเซ็นช่องสามไหมคะตอนนี้เหลือสัญญาที่เอ็กซ์กี่ปีหรืออะไร
ไม่หรอกครับ คือถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของสัญญา เอ็กแซ็กท์ แต่ก็คงจะต่อแหละครับ เพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่เขาก็ลงทุนกับเรามานะฮะ แล้วก็คือไม่ได้บอกว่าไปเล่นช่องอื่นไม่ได้ก็เนี่ยมาเล่นช่องสามแล้วก็เป็นการยืมตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วคิดคิดว่ามันมันจะเป็นการเหมาะสมมากกว่า ถ้าผมจะเอ่อ ให้อะไรเขาบ้างที่เขาเพราะว่าเขาให้อะไรเรามาเยอะแล้ว
บางคนมองว่าพี่บอย
คือยังไงเราก็ยังไม่ย้ายบ้านแน่นอนถ้าหมดสัญญากับเอ็กแซ็กท์ก็ยังคงต่อเหมือนเดิม
ต่อ
ไม่ครับไม่ไม่ย้ายหรอกครับ คือ
บางคนมองว่าพี่บอยเขาแบบรักลูกรักเด็กเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบดันน้องเดอะสตาร์หรือเปล่าเราเรากลัวไหมคะ
ผมคิดว่าพี่ ผมคิดว่าพี่บอยเขาให้โอกาสทุกคนเท่าๆกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นจะจะใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์หรือเปล่านะฮะ คือตัวตัวผมเองผมอาจจะใช้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ก็สักวันหนึ่งคือถ้าผมแบบมีความสามารถเอ่อถึงแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบ เออก็เอาของผมมาใช้อยู่แล้ว
คิดไหมคะว่าจะไปอิสระดูอะไรเงี้ยไปเล่นช่องนู้นช่องนี้แบบไม่เซ็นกับใครไม่ต่ออะไร
ไม่ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> ยังยังไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เราก็ ผมผมผมให้คุณพ่อตัดสินใจอยู่แล้วครับ คุณพ่ออยากให้อยู่ เอ็กแซ็กท์ ต่อนะฮะเขาก็ก็ดีครับ เอ็กแซ็กท์ เขาดูแลดีอยู่แล้ว
ทางพี่ไก่เขามีจีบจีบบ้างไหมคะ
สนคะเห็นว่าพี่
ไม่นะครับ พี่ไก่เขาก็เอ่อ ไม่ได้จีบไม่ได้อะไรเขาก็ดูแลเราเหมือนที่เหมือนแบบ ยืมยืมเขาเรียกว่าอะไรยืมคนมามาทำงานนะเขาดูแลเราเป็นอย่างดีก็ก็ถูกแล้วนะฮะเขาเขาไม่ได้แบบเอ่อทำอะไรมากมาย
อนาคตจะมีเปลี่ยนใจไหมคะสน
ทำไมย้ำจังเลย <laughs> คือไม่หรอกครับ คือผมก็ ก็คงจะเข้าไปคุยกับพี่บอยเร็วๆนี้นะครับ เรื่องสัญญาใหม่นะฮะ
อืม
แล้วระหว่างร่วมงานกับแบบว่าวิธีการทำงานกับ เอ็กแซ็กท์ กับทางค่ายอื่นเงี้ยเราเป็นไงบ้างครับเราชอบยังไงมากกว่า
เนื่องจากว่าผมทำงานกับกองช่องสามมากองเดียวก็คือกองพี่ไก่นะครับ ผมผมไม่เห็นกองอื่นว่าเป็นยังไง แต่ก็ การทำงานก็ก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าก็มีแบบผู้กำกับนักแสดงแล้วก็การดูแลก็คล้ายๆกัน ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากครับ ทุกคนก็ให้ความเป็นกันเองเหมือนที่ เอ็กแซ็กท์ ให้ผมครับ
ในใจเราตัดสินใจไว้แล้วหรือเปล่าคะเรื่องสัญญาว่าจะต่อหรือไม่ต่อ
คืออย่างที่ผมพูดไปอะครับผมให้คุณพ่อตัดสินใจอยู่แล้วครับคือคุณพ่อเห็นเหมาะสมยังไงแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วผมก็อืมผมคิดว่ามันมันสมเหตุสมผลผมก็ยอมรับครับ
ก็คือต่อแน่นอน
ครับผม ย้ำจังเลย
โอเคนะโอเคนะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ยำเจ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว